สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Subway นะครับตอนนี้เราก็ทำผิดบางอย่างนะฮะ เราไปพ่นสเปรย์ขึ้นรถไฟนะฮะ แล้วก็ยามจะตามจับเรานะครับ ยามวิ่งมาแล้วอู้ นี่ก็เกมนี้ใช้ทักษะเมาส์นะครับ ก็ต้องกดคลิกเมาส์ค้างแล้วก็กดขึ้น นี่กดขึ้นอย่างเงี้ย กดขึ้นอย่างเงี้ย นะครับว่า เดี๋ยวซ้ายลงซ้าย เรียบร้อย อ่ะอันนี้แค่เล่นๆเหมือนกันมาอันนี้เอาจริงละ ชนยามพอชนอย่างนั้นปุ๊บ ทำได้ตามผมบอกอะมันจะไปเร็วอย่างนี้อ๋อมใช่ฮะถ้าเราชนรถไฟเมื่อกี้ตึ้งดังตึ้งฮะยามมันก็จะไล่เราไม่ทันนะฮะ อย่างนี้มันก็ไล่เราไม่ทันแล้วแหละ แบบเนี้ยตึ้งอย่างเงี้ยอุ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 ้ย เอ้ยเกือบเอ้ย ปึ๊บเนี่ยกดคลิกที่ตัวเรานะฮะ ก็จะขี่สเก็ตอย่างเงี้ยต้องซื้อครับ แต่ของผมเล่นมายาวไกลแล้วผมก็เลยโหดนะฮะ อะไรอยู่ข้างหน้ารถไฟนี่มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอออุ้ยเกือบ no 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 ติดเลยตดด้วยเมื่อกี้ มันตดนะไม่ใช่ผมตดดูเงินผม นะผมเล่นจนแบบตันหมดแล้วฮะ ไปเลยเนี่ยมันมีให้เอ้ามันให้ใช้ไอเทม เนี่ยนะเมื่อกี้ผมชนแล้วยามหายไปเลย เนี่ยชนปึ้งเมื่อกี้ฮะ คือ นะฮะ ชนทีก็ร้องโอโน เอ้ย เกมนี้เล่นกับคอมนะฮะมันมีโทรศัพท์ด้วย มันมีแบบเล่นโทรศัพท์กับเล่นคอมแบบเนี้ยฮะอันนี้ผมเล่นคอมนะฮะไม่ได้โทรศัพท์เบอร์ มีตัง ดูสถิติผมทำไว้ฮะ39,000อึ๊บ อึ๊อุ้ยดังเป้ง อื้อ มาแรงมากครับ นี่ เนี่ยถ้าได้ไอ้แม่เหล็กเนี่ยมันจะดูดเงินเข้ามาเห็นไหม ถ้าไม่เห็นเนี่ยต้องแบบตัดแว่นแล้วฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเล่นให้เยอะๆ ต้องเล่นให้เยอะๆต้องเล่นให้เยอะๆ สำหรับผมเซียนแล้ว อาจารย์เจมหมอมเนี่ยแหละฮะ ก้มเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเลขตา ลืมเก็บตังค์ เอาละฮะ แอะ